สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับสู่ช่องตุ๊กตาบ้าบีนะคะ ได้เวลาทำกับข้าวกันอีกแล้วค่ะ ทำทานเองวันนี้ได้นางเอกเป็นสายบัวนะคะ จะผัดใส่กุ้งนะคะ ไปค่ะคุณผู้ชมทำกับข้าวด้วยกันนะคะ ผัดแบบง่ายๆเหมือนเดิมเลยนะคะคุณผู้ชม คุณผู้ชมยังนึกเมนูกับข้าวอะไรไม่ออกก็เมนูนี้ก็โอเคนะคะ กุ้งจ้า กุ้งทะเลนะคะคุณผู้ชมเวลามันสุกแล้วสีมันจะไม่ค่อยแดงนะ มันจะเป็นชมพูจางๆมากเลยค่ะ ระหว่างรอกุ้งสุกเราก็จะปรุงรสชาติกันไปเลยนะคะคุณผู้ชม น้ำตาล รสดี ซอสฝาเขียวน้ำมันหอย จบข่าวเลยค่ะคุณผู้ชม อ้าว ซอสฝาเขียวหมดพอดีนะคะ จะได้กลิ่นหอมๆ โอ้ยกระเด็นกระเด็นกระดอน ใส่มือใส่ไม้ไปหมด มันจะได้กลิ่นแบบไม่ไหม้ของเครื่องที่เราใส่ไปนะคะ ต่อไปก็เชิญนางเอก ลงกระทะเลยนะคะ เดี๋ยวพอยุบแล้วก็เหลือนิดเดียวคุณผู้ชมค่ะ แต่สายบัวสีเนี้ย พอเราผัดสุกๆแล้วอะ มันจะเป็นออกดำๆคล้ำๆเลยนะคะคุณผู้ชม รอสายบัวสุก น้ำมันก็จะมีอยู่ในตัวสายบัวนี่ด้วยนะคะ เดี๋ยวน้ำมันก็จะออกมาอีกเหมือนกัน เดี๋ยวเราจะปิดฝาไว้สักนิดนึงนะคะ อบนิดนึง เปิดชมกันก่อนนะคะ อ้าว ประมาณนี้นะคะ มันก็จะกรอบๆหน่อย เดี๋ยวเราชิมรสชาติกันก่อนนะคุณผู้ชม ว่ารสชาติมันจะไปทางไหนนะ เลิศ เลิศมากค่ะคุณผู้ชมค่ะ เอาล่ะ เอาล่ะ จัดลงจานกันเลยนะจ๊ะ สีมันจะไม่ค่อยสวยงามสักเท่าไหร่นะคะคุณผู้ชม แต่รสชาตินี่เลิศเลย เยอะอยู่เหมือนกันนะคะ กับข้าวของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะคุณผู้ชม ผัดสายบัวใส่กุ้งนะคะ คุณผู้ชมคะฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องตุ๊กตาบ้าบีด้วยนะ กับข้าวเสร็จแล้วค่ะคุณผู้ชม ตักข้าวมาทานด้วยกันนะคะ วันนี้เมนูเลิศอีกแล้วค่ะ ฝากคุณผู้ชมติดตามชมคลิปต่อๆไปของช่องตุ๊กตาบ้าบีด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ